สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนเมษายน 2564 ครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2498 2510 2522 2534 2546 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็บวกลบอีก 12 ปีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะแมในช่วงสงกรานต์เรียกว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะมีดาวมงคลหลายดวงลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดในปีมะแม ส่งผลดีต่อคนที่เกิดปีมะแมหลายๆด้านครับ คนที่เกิดปีมะแมถือว่าเป็นปีชงนะ แต่ถ้าดาวอยู่ในมุมเช่นนี้จะส่งผลดีเรียกว่าชงดีครับ ในเดือนเมษายนฟ้าจะเปิดให้กับคนปีมะแมนะครับ ดังนั้นสถานการณ์ของท่านจะดีขึ้นครับ เรื่องต่างๆที่เกิดความกดดันความเครียด ท่านจะพบทางออก การงานในเดือนนี้ครับ หลังสงกรานต์ไปแล้วครับ ท่านจะได้รับข่าวดีสำหรับคนที่การงานไม่ค่อยดีนะครับ คนที่ว่างงานอยู่ ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาหาท่าน การงานจะกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับธุรกิจบริการและการค้า ผลกำไรจะดีขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่เกิดจากงานจะดีขึ้นครับ ผลงานของท่านจะเข้าตาเจ้านาย ในช่วงนี้เรียกได้ว่า การงานของท่านมีตัวช่วยเข้ามาหลายๆด้านครับ มันเหมือนจะแย่และเหมือนเจอทางตัน แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เกิดปีมะแมจะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยท่านครับ ในยามที่ท่านตกยากและวิกฤตนั่นเอง การงานจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ สิ่งที่ท่านกังวลอยู่จะหายไป การงานจะสร้างรายได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดปีมะแม และส่งผลเกี่ยวกับรายรับในเดือนนี้ด้วยครับ แน่นอนครับ ในเดือนเมษายน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ คนที่เกิดปีมะแมจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก รายจ่ายไม่ได้เกิดจากตัวท่านครับ มักจะเกิดจากญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างของท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนรักรวมไปถึงบุตรหลาน แต่ไม่ต้องกังวลครับ ดวงในเดือนนี้ ด้านการเงินของคนที่เกิดปีมะแม ท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ในช่วงสงกรานต์มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนด้วย มีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ อาจจะวิตกไปบ้างเกี่ยวกับด้านการเงินครับในเดือนนี้ แต่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เรียกได้ว่าเงินของท่านจะหมุนสะพัดค่อนข้างดี มีใช้จ่ายจับสอยในช่วงเดือนนี้แน่นอนครับ ความรักของคนที่เกิดปีมะแมครับ ดวงความรักโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งครับ เรียกได้ว่ากลับมามีชีวิตชีวาอีก คนมีคู่ครับ นอกจากความรักที่ท่านจะมีให้กับคู่ของท่านแล้ว ก็ยังจะแอบมีใจไปให้คนอื่นอีกนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียให้กับตัวท่านได้ การเดินทางครับจะทำให้ไปพบเจอความรักและไปพบเจอคนที่ถูกใจ ไม่ว่าคนโสดหรือว่าคนมีคู่ครับ แต่ต้องระวังนะครับ ท่านอาจจะไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ในช่วงเดือนเมษายนนี้ครับ เรียกว่าความรักสดใส และความรักของท่านจะได้เดินเคียงคู่กันไปสถานที่ต่างๆกับคู่รักของท่านด้วยครับ และคนโสดในเดือนนี้มีโอกาสที่ท่านจะมีแฟนนะครับ มาถึงด้านสุขภาพของคนที่เกิดปีมะแมครับ ในเดือนนี้จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะ ดาวหลายๆดวง ส่งผลว่าจะดีเกี่ยวกับการงานและการเงินครับ แต่ไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับด้านสุขภาพของท่าน อาจจะต้องดูแลตัวเองหน่อย เพราะในเดือนนี้ครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย และคนที่เกิดปีมะแม ต้องพึงระวังไว้เลยครับว่าตนเองนั้นอยู่ในปีชง การชงของท่าน 100% นะครับ อาจจะเจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะครับ อาจจะทำให้ท่านเจ็บป่วยในเดือนนี้ ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในยามวิกาล ควรหาเวลาไปทำบุญด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีมะแมในพุทธศักราช 2510 และพุทธศักราช 2522 นะครับ มาถึงด้านโชคลาภครับ ในเดือนนี้มีดาวมงคลถึง 3 ดวงครับลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีมะแม ส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงินนะ จะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย ดังนั้นอาจารย์มองว่าคนที่เกิดปีมะแมในเดือนนี้จะได้ฉลองสงกรานต์กับการถูกหวยครับ และจะได้โชคใหญ่ มีโชคจากการเดินทางด้วย หมายเลขมงคลหมายเลขนำโชคได้แก่หมายเลข 32 และหมายเลข 58 ครับ ในเดือนนี้คนที่เกิดปีมะแมจะได้หายใจหายคอขึ้นอีกสักนิดครับ แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับทุกท่านที่เกิดในปีมะแม ในช่วงสงกรานต์นี้เดือนเมษายนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ